แสนพิสุทธิ์ สร้างสรรค์ดังบัวสวรรค์ผลิบาน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีรณัฏฐ์ รุจิระยรรยงค่ะ
โทรทุกวันจนเกินโปรจะตอน
ชื่อเล่นชื่อติติค่ะ
คืนก็ยังโทร
วันนี้นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สองค่ะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาดิจิตอลมีเดีย
วัน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
มันก็อ๋อ ก็ไม่เคย
มีอะไรที่ต้องทำหลายอย่างในชีวิต เวลาทำอะไรก็จะเต็มที่และใส่ใจกับมัน เวลาพักผ่อนก็เช่นกันค่ะ มีโอกาสก็ชอบไปเดินห้างหาที่กิน
ทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ
ที่เที่ยว
รอรอรอเธอไม่ขอ
หรือซื้อของมาให้ตัวเองสบายใจ ไม่ต้องมาแคร์ใคร ชีวิตคนเรามันสั้น เวลาก็เดินไวๆ เลยต้องใช้มันให้คุ้ม
Love ไม่ love พูดสิว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love
ว่างๆก็จะชอบเล่น ดนตรีอะค่ะ พวกกีตาร์ อูคูเลเล่ หากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีเล่มในนิยาย จะเสกเธอให้สนใจ ให้เธอยอมยอมใจ
ให้ฉัน เธอหากเธอ ยังดื้อดึง ทำขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลัง จะเสก ทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้
ส่วนที่บ้านนะคะ ครอบครัวเรามีกันอยู่สี่คนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีตี่ แล้วก็พี่ชายค่ะ แต่ที่เห็นในรูปมีกันไม่ครบก็เพราะว่าเราไม่สามารถเซลฟี่ให้ครบได้นอกจากวานคนอื่นให้ถ่ายให้ ก็เลยได้รูปแบบนี้มา
ไม่ love พูดสิว่า love ไม่ love ฮ่า Say it hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสิว่า love ไม่ love ฮ่า Say it
ในทุกๆวันหลังเลิกเรียนนะคะ ก็จะทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่เป็นร้านนมค่ะ อยู่ใกล้มหาลัย สะดวกต่อการมาทำงาน ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงจะทำงานทุกวันก็จะยึดไว้เสมอค่ะ ว่าเที่ยวได้ ทำงานได้ก็ต้องมาเรียนให้ได้ด้วย
ชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจก็ชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสิที่ว่า love ไม่ love ฮ่า Say it.